สวัสดีค่ะ รถมือสองรถสวย pcccar ค่ะ วันนี้มาพบกับโบนะคะ ก็คือตัวนี้ตัวข้างๆโบนะคะ คือเป็น Toyota Altis GR Sport หนึ่งจุดแปด G ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ก็คือรูปโฉมเนาะนะคะ ก็จะถูกพัฒนามาจากปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือถูกผลิตมาแทนตัว ที อาร์ ดี ค่ะ ซึ่งโดดเด่นเรื่องของชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาในสีพิเศษสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ก็คือสีแดงอย่างนี้นี่เอง ถ้าไปออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะคะ ก็ต้องเสียค่าทำสีอีกเป็นหมื่นๆนะคะ คันนี้ได้สีแดงมาพร้อมไม่ต้องรอจอง แล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าทำสีเพิ่มนะคะ ตัวนี้น้องมาค่ะ มาทั้งเซ็นเซอร์ข้างหน้าให้นะคะ แล้วก็ไฟนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light แล้วก็พร้อมไฟตัดหมอกให้ไปเลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ยังไม่พอนะคะน้องนะคะเขาเรียกว่ามีระบบมาปิดเปิดไฟอัตโนมัติให้ด้วย คือไม่ต้องห่วงนะคะว่าตอนกลางคืนนะเราจะลืมปิดเปิดไฟหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะยางนะคะก็มาเป็นยาง สองสองห้าทับ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด มาในง่าเงินขอบดำนะคะ เท่ๆแบบนี้เข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ แล้วกระจกด้านข้างนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกด้านข้างมาให้พร้อมกับระบบ blind spot หรือระบบช่วยเตือนมุมอับสายตานั่นเองค่ะ เวลาเรามีรถที่แบบแซงขึ้นมานะคะ แล้วเรามองไม่เห็นระบบตัวนี้ช่วยเตือนเราได้ดีมากๆเลยค่ะ เวลาเข้ารถนะคะ ตรงนี้เป็นเข้ารถแบบ Smart Keyless Entry นะคะ เห็นไหมว่าโบไม่จำเป็นต้องพกกุญแจเลยแล้วโบเอามือแค่สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ รถก็ปลดล็อกได้อัตโนมัติพร้อมกระจกด้านข้างนะพับไฟฟ้าให้อีกค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของข้างหลังกันค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้นะโดดเด่นเรื่องของชุดแต่งมากๆเลยคันนี้นะคะ มีนี่สเกิร์ตมาให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง สอง จุดนะคะ แล้วก็ไฟนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ยาวๆสวยๆแบบนี้นะคะ เราสามารถเปิดห้องเก็บสัมภาระข้างหลังได้นะคะ โดยการกดกุญแจค้างไว้อย่างนี้ค่ะ ห้องเก็บสัมภาระก็เปิดมานะคะ อย่างว่า Toyota ดีนะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างและคันนี้นะคะ พับเบาะได้ด้วยค่ะ เบาะนะคะ สามารถพับกดตรงนี้นะคะ แล้วเบาะก็เลื่อนลงมาได้เลยทั้งสองข้างแบบนี้นั่นเองง่ายๆเลย แล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เอาไว้จะเป็นแบบทีวงทีวีหรือว่าของอะไรใช้ต่างๆนานาได้หมดเลย และเดี๋ยวไปชมในส่วนของเม็ดอาร์ตกันค่ะ เรามาดูในส่วนของเม็ดอาร์ตกันนะคะ เม็ดอาร์ตก็ยังเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับนี่เลยหัวน็อตนะคะ ยังเป็นหัวน็อตเดิมไม่มีการถูกไขไม่มีรอยประแจแบบว่าจะบอกเลยว่าสีแดงเอาจริงๆนะมันดูง่ายมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็มาดูในส่วนของประตูบานถัดไปกันค่ะไล่ส่วนเม็ดอาร์ตเหมือนเดิมเลยค่ะ มันดูง่ายๆกันเลยนะเม็ดอาร์ตแล้วดูดิยางตัวนี้ยังเหนียวๆกันอยู่เลยนะคะ นี่เม็ดอาร์ตก็ยังเรียงตัวสวยๆกันแบบนี้อยู่เลย ตอนนี้นะคะก็อยู่ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ที่นั่งคนขับนะจะบอกว่าเบาะข้างนี้นะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้แปดระดับแปดทิศทางนะคะ ก็เป็นเบาะแบบ bucket seat นะคะ จะบอกว่าข้างหลังเนี่ยคือโอบอุ้มหลังแล้วก็นั่งสบายมากนะคะ คล้ายๆกับเบาะรถแข่งนั่นเองนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แบบ multifunction นะคะ ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงเลื่อนเพลงนะคะ รับสายโทรศัพท์ได้แล้วก็แบบว่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับ paddle shift นะคะ ตรงนี้ก็ในเมื่อเป็นทรงสปอร์ตทรงวัยรุ่นนะคะ เรื่อง paddle shift นี้ต้องแบบมีกันแล้วค่ะ แล้วก็นี่ตรงนี้นะคะเป็นกระจกนะคะเอาไว้ว่ากระจกแต่งหน้าที่ชอบที่สุดก็คือเวลาเราเลื่อนเปิดกระจกนะคะ ไฟตรงนี้ก็ เปิดให้ด้วยนะคะ อันนี้คือสะดวกสบายจริงๆนะสำหรับแบบผู้หญิงขับรถอะไรเงี้ยเอาแต่งหน้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่นะคะเป็นให้มากับหน้าจอเดิมจาก Toyota กันไปเลยเลยค่ะ ก็คือเชื่อมบลูทูธได้นะคะ ระบบ Navi Apple CarPlay นะคะครบจริงๆ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยค่ะ แล้วก็ระบบแอร์นะคะเป็นระบบแอร์แบบออโต้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็นี่มีโหมดสปอร์ตให้ด้วย แล้วก็มีการลื่นเท่าไหร่นะคะ ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์เจ็ด speed นะคะ เกียร์ออโต้นะคะนี่มี auto brake hold ให้ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะ เห็นไหมว่าลบคราบออติสแบบเดิมๆไปเลยนะคะ มีช่องเก็บแก้วน้ำนะคะ นี่ว่าจะบอกให้ตรงนี้เลยนี่ power outlet นะคะกับนี่เสียบสาย ยู เอส บี อยู่ข้างในนี้นะคะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตอนนี้โทรศัพท์โบนะก็เชื่อมกับบลูทูธนะคะ ของเจ้าตัวจอนี้กันแล้วนะคะ นี่แล้วเราสามารถเปิดเพลงแบบนี้ได้เลย แล้วถ้าเราไม่ชอบเพลงนี้นะคะ เราก็กดเลื่อนเพลงได้ตรงผ่านพวงมาลัยนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าไม่เสียเขาเรียกว่าไม่เสียแบบว่าอรรถรสในการขับรถไปเลย แล้วก็เลื่อนเพลงไปอย่างนี้ เดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังกันบ้างค่ะ ด้านนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังนะคะ จะบอกเลยว่านั่งสบายมากๆ แล้วก็นี่นะ ที่แตกต่างจากอัลติทั่วไปนะคะ ก็คือมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ เห็นไหมเย็นๆสบายแบบนี้กันไปเลยนะคะ และตรงเบาะนะคะ ก็มีสัญลักษณ์นะคะที่ติดตั้งคาร์ซีทนะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยคันนี้นะคะคันนี้ก็มีระบบเรื่องความปลอดภัยก็คือมีแอร์แบ็กนะคะให้ถึง เจ็ด ตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็มีแบบว่าเป็นดิสเบรกถึง สี่ ล้อนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยกระจายแรงเบรกระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมในห้องเครื่องข้างหน้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเจ้าแดงแรงฤทธิ์คันนี้แล้วนะคะ แอบตั้งชื่อน้องอยู่หน่อยๆนะคะ เพราะว่าเผื่อคนดูนะคะ เข้ามาดูน้องจะได้แบบว่าเอ้ยมาดูน้องแดงแรงฤทธิ์นะคะโบก็จะได้อ๋อเลยว่าเจ้าตัวไหนนะคะ มาดูในส่วนของโครงสร้างก่อนที่จะไปเข้าเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ดูก็ยังกลมๆแบบนี้สวยๆกันไปเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ก็ยังอยู่ครบๆค่ะ แล้วก็นี่นะคะนี่ ตัวหนังสือนะคะ หนึ่ง แอล นะคะ อยู่ที่คานชัดๆแบบนี้เลย แล้วก็นี่รูนะคะยังกลมๆนะคะ และนี่หัวน็อตนะคะ ไม่มีการถูกไขนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็น หนึ่ง อาร์ ชัดๆกันไปเลยค่ะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนวันลอยกระทงแบบนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ออกรถ สิบเอ็ด บาทนะคะ จ่ายทีปีหน้าค่ะ แล้วก็ฟรีประกันเครื่องเกียร์นาน สอง ปี เจ็ดหมื่น โลกันไปเลยนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็แล้วกัน ฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ ใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถติดต่อโบได้ที่เบอร์ ไอ ดี ไลน์ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะโบกับเจ้าแดงแรงฤทธิ์คันนี้ค่ะ ไปกันก่อนค่ะ อ๋อโบลืมอะไรไปอย่างหนึ่งค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ แรงม้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ รองรับได้ถึง อี แปดห้า นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องออตินะอึดถึกทนแน่นอนค่ะ แล้วก็ในบอกบอกราคาไปเลยก็นะคะ ราคาตัวนี้ค่ะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครนะคะอยากมารับน้องแดงแรงฤทธิ์นะคะ รีบๆมานะคะ ไปจริงๆแล้วค่ะครั้งนี้
ผิดครับห้าสี่สามสอง
ตอนนี้นะคะก็อยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสาร <laughs> บอกแล้วมันไม่เหมือนเดิมเวลาตากล้องเปลี่ยนไป <laughs> เอาอะไรขับฟรีนะคะเก้า ตัว ที อาร์ ดี ตัว ที อาร์ ดี
สี่ทับห้าสี่สามสอง
ตรงนี้นะคะใน <laughs> เอาใหม่ ร้อนและสมองเบลอร์เอาเลย ใช่ไหมตอนนี้นะคะก็อยู่ในภายในห้อง <laughs> เอาใหม่ <laughs>